ครับเดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดประเสริฐเลยนะครับ ซักซ้อมกำหนดการนะครับ
กันนั้นนำความสุขเกิดแก่หมู่คณะอย่างเช่นในวันนี้ ท่านนายอำเภอสุวิทย์เล็กกำแหงนายอำเภอเมืองลำ ขณะนี้นายอำเภอสุวิทย์เล็กกำแหง ท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของตำบลบ้านเอื้อม
ที่ กระผมนายสุภชัย เอี่ยมสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยข้าราชการประจำจังหวัดลำปางมาเป็นประธานในการมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการ หนึ่งใจตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 จนถึงปัจจุบัน
คุณสิริรักษ์เล็กกำแหงพันตำรวจเอกอดุลกับกันนะครับคุณทวันรัตน์ชัยอิปันหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย คุณวิไลลักษณ์กันทิยะผู้แทนพัฒนาการจังหวัดลำปางและก็นายกบุญเสริฐ เพื่อแสดงความยินดีนะครับ
กัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ร่วมกับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ ข้าพเจ้า ขอขอบคุณ ท่านฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรม
รุนะครับที่ท่านกรุณาได้ให้เกียรตินะครับ
78แล้วนะแข็งแรงดีเนาะ โชคดีนะครับทุกคนห่วงใยนะครับขอสวยนะ พี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียนหรือยัง พี่น้องครับทุกคนห่วงใยนะครับสวัสดีครับ
นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางทุกท่านนะฮะตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดขอขอบคุณทาง กระทรวงสาธารณสุขนะครับผมนี่จะไปซั่วของยืนก็ห่วงเลยเนอะ แจกจ่ายยาพาราเซตามอล หรือว่าแอมโมเนียนะครับก็อากาศหรือจะไปทาง Facebook นะทางออนไลน์ต่างๆจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทุกท่านนะที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับมาต้อนรับคณะ ของมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ในวันนี้ครับ